สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข่าวลือที่เอ่อได้ยินกันหนาหูพอสมควรเลยนะคะ เรื่องเสก โลโซนะคะ ที่มีข่าวว่าจะออกมาเล่นดนตรีนอกเรือนจำ
ครับผม ได้ยินเหมือนกันครับ
ใช่ไหมคะ จุดเริ่มต้นเหมือนจะมาจากโพสต์ของคนใกล้ชิดเขาเอง ทีนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า ข้อเท็จจริงจากทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยเป็นยังไงกันแน่ แล้วก็เอ่อมาทำความเข้าใจเรื่องระเบียบต่างๆ ด้วย ว่าการที่นักโทษจะออกมาทำงานข้างนอกได้ โดยเฉพาะเคสที่มีความสามารถพิเศษแบบนี้ มันมีขั้นตอนมีกฎเกณฑ์อะไรบ้าง อ้างอิงข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ แล้วก็คำชี้แจงของทางกรมราชทัณฑ์โดยตรงเลยค่ะ
ครับ คือประเด็นนี้มันเริ่มจากโพสต์ในโซเชียลมีเดียจริง ๆ นั่นแหละครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางโฆษกกรมราชทัณฑ์พททเชน กาญจนาปัตท่านก็ออกมายืนยันอ่าชัดเจนแล้วนะครับว่า ณตอนนี้เลยนะ ยังไม่มีการยื่นเรื่องจากทางเรือนจำพิเศษมีนบุรีเข้ามาให้พิจารณาเรื่องนี้เลยครับ
อ๋อ คือยังไม่มีการยื่นเรื่องเข้ามาเลย
ใช่ครับ ยังไม่มีแล้วก็ตัวคุณเสกสรรเองก็ยังถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำตามปกติ ไม่ได้มีการออกมาทำกิจกรรม หรือออกมาเล่นดนตรีข้างนอกอย่างที่เป็นข่าวลือกันครับผม
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วตอนนี้สถานะของคุณเสกสรรในเรือนจำคือเป็นนักโทษชั้นกลางใช่ไหมคะ คำนี้มันมีความหมายยังไงบ้างคะในระบบเรือนจำ
อ๋อครับ ถูกต้องครับ คือการจัดชั้นนักโทษเนี่ยเป็นนกลไกสำคัญอย่างหนึ่งในการบริหารจัดการนักโทษเด็ดขาดนะครับ มันจะมีการประเมินอยู่เรื่อย
ประเมินบ่อยแค่ไหนคะ
ๆ ก็จะมีคณะกรรมการของเรือนจำประเมินความประพฤติพัฒนาการต่างๆ เพื่อดูว่าจะเลื่อนชั้นได้ไหม ปกติก็ทุกๆ หก เดือนหรือปีละ สอง ครั้งครับสำหรับกรณีที่โทษจำคุกค่อนข้างยาวอย่างเคสคุณเสกสรรที่โทษเกิน สาม ปีเนี่ยการประเมินครั้งถัดไปก็จะเป็นช่วงเดือนธันวาคมนู่นเลยครับ
อ๋อ ธันวา
ครับ ตอนนี้ก็เลยยังคงสถานะเป็นนักโทษชั้นกลางอยู่ครับผม
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการเป็นนักโทษชั้นกลางนี้ก็เป็นเหมือนเอ่อคุณสมบัติเบื้องต้นข้อแรกเท่านั้นเอง
ใช่ครับ เป็นเงื่อนไขเริ่มต้น
แต่การจะได้รับอนุญาตจริง ๆ ให้ออกมาทำงานข้างนอกได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกมาใช้ทักษะพิเศษอย่างการเล่นดนตรี คงไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นง่าย ๆ แน่ ๆ เลย มันมีกฎเกณฑ์อะไรควบคุมอยู่บ้างคะ
โอ้แน่นอนครับ ไม่ง่ายเลย คือมันมีระเบียบของกรมราชทัณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำกับไว้ค่อนข้างเอ่อชัดเจนมากครับสำหรับการจะคัดเลือกนักโทษเด็ดขาดที่มีความสามารถหรือทักษะพิเศษออกมาทำงานนอกเรือนจำ
มีหลักเกณฑ์อะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยนะ ต้องผ่านเกณฑ์คุณสมบัติสำคัญสำคัญหลายข้อเลย อย่างแรกก็คือต้องเป็นนักโทษชั้นกลางขึ้นไป อย่างที่คุยกันเมื่อกี้
ค่ะ
อย่างที่สองคือต้องรับโทษจำคุกมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งในสามของกำหนดโทษครั้งหลังสุด
หนึ่งในสาม
ครับ แล้วก็ต้องเหลือโทษจำต่อไปอีกไม่เกิน สิบ ปี อันนี้ก็สำคัญ แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันก็คือเรื่องความประพฤติ
ความประพฤติต้องเป็นยังไงคะ
ต้องดีครับ ต้องมีความประพฤติดี ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยเลยในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา แล้วก็ต้องไม่ถูกดำเนินคดีอาญาอื่น ๆ เพิ่มเติมขณะอยู่ในเรือนจำ แล้วก็ต้องไม่มีพฤติการที่ส่อว่าจะหลบหนีด้วยครับ
โห แค่เกณฑ์คุณสมบัติเบื้องต้นนี่ก็ละเอียดมากแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ค่อนข้างรัดกุม
แล้วขั้นตอนการพิจารณาอนุมัติล่ะคะ ใครเป็นคนตัดสินใจสุดท้าย ต้องผ่านใครบ้างคะ
ไม่ใช่คนเดียวครับ คือเบื้องต้นเนี่ยต้องผ่านคณะกรรมการของเรือนจำก่อน ซึ่งต้องมีอย่างน้อย สาม คนนะครับ
ค่ะ คณะกรรมการเรือนจำ
ครับ คณะกรรมการชุดนี้จะทำหน้าที่กลั่นกรอง แล้วก็เสนอเรื่องให้ผู้บัญชาการเรือนจำเป็นคนพิจารณาอนุมัติ อันนี้คือสำหรับกรณีทั่วไปนะ ที่โทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี
อ้าว แสดงว่ามีกรณีที่ซับซ้อนกว่านั้นที่ต้องให้คนอื่นพิจารณาอีกเหรอคะ
มีครับ มีกรณีที่ต้องเสนอเรื่องขึ้นไปให้ถึงระดับอธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นผู้พิจารณาอนุมัติขั้นสุดท้ายเลยครับ
กรณีไหนบ้างคะที่ต้องไปถึงระดับอธิบดี
ก็อย่างเช่น เอ่อ เป็นนักโทษหญิง หรือว่าเป็นนักโทษที่ไม่เข้าเกณฑ์ปกติบางข้อ หรือเป็นคู่คดีกัน หรืออาจจะเป็นนักโทษในคดีที่สังคมให้ความสนใจเป็นพิเศษมาก
คดีแบบไหนคะ
ๆ อย่างเช่น คดีความมั่นคง คดีก่อการร้าย คดีอกชะกันสะเทือนขวัญ หรือว่าคดีฉ้อโกงประชาชนอะไรทำนองนั้นครับ เรื่องพวกนี้จะถูกส่งต่อไปให้อธิบดีพิจารณา
อ๋อ
จะเห็นว่าระบบมันถูกวางไว้เพื่อประเมินความเสี่ยงและความเหมาะสมอย่างเอ่อค่อนข้างรัดกุมมากครับ
ค่ะ ตรงนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะว่า ระบบการควบคุมมันเข้มงวดจริง ๆ คือถึงแม้จะได้รับอนุญาตให้ออกมาทำงานข้างนอกได้แล้วเนี่ย ก็ยังอยู่ภายใต้การกำกับดูแลที่ใกล้ชิดมากๆ
ใช่เลยครับ
อย่างเรื่องเจ้าหน้าที่ที่ต้องควบคุมดูแลนี่ก็มีกำหนดอัตราส่วนไว้ หรือเรื่องเวลาเข้าออกเรือนจำที่ต้องเป๊ะมากๆเลยใช่ไหมคะ
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ คือมีข้อกำหนดชัดเจนเลย เรื่องอัตราส่วนเจ้าหน้าที่ควบคุมต่อนักโทษ ปกติคือ หนึ่งต่อ ห้า นะครับ เว้นแต่ผู้บัญชาการเรือนจำจะอนุมัติให้เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นได้ตามความเหมาะสม
เรื่องเวลากลับเข้าเรือนจำเหรอคะ
ต้องกลับเข้าเรือนจำภายในเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงครับ หนึ่งทุ่มตรงเป๊ะ เว้นแต่จะมีเหตุจำเป็นจริง ๆ ซึ่งก็ต้องได้รับอนุมัติจากอธิบดีเป็นรายกรณีไปอีก
โห เข้มงวดจริง ๆ
แล้วก็ยังมีอีกนะครับว่า ถ้าหากพบว่านักโทษมีการฝ่าฝืนกฎระเบียบระหว่างที่อยู่ข้างนอก อย่างเช่น พยายามจะหลบหนี หรือไปก่อความวุ่นวาย ขัดขืนคำสั่งเจ้าหน้าที่ หรือมีเหตุอันควรสงสัยเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย
ค่ะ
ก็จะถูกสั่งให้ยุติการทำงานทันที แล้วก็ส่งตัวกลับเข้าเรือนจำเลยครับ เป็นการยืนยันว่าถึงจะออกมาได้ ก็ยังอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่เข้มงวดมากๆ
สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย ข่าวลือเรื่องคุณเสก โลโซจะออกมาเล่นดนตรีเร็วๆนี้ ก็คือยังไม่เป็นความจริง
ครับ ยังไม่จริงครับ
ปัจจุบันสถานะก็ยังเป็นนักโทษชั้นกลางอยู่ และถึงแม้ว่ามันจะมีช่องทางตามระเบียบที่เปิดโอกาสให้นักโทษที่มีทักษะพิเศษแบบนี้ออกมาทำงานได้
ครับ มีช่องทางอยู่
แต่ก็ต้องผ่านเกณฑ์คุณสมบัติที่เข้มงวดมากๆ แล้วก็กระบวนการพิจารณาอีกหลายขั้นตอนเลย ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ง่าย ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องครับ คือระเบียบนี้มีขึ้นเพื่อเปิดโอกาสในการพัฒนาพฤตินิสัย แล้วก็ให้ใช้ความสามารถพิเศษให้เป็นประโยชน์ได้จริง แต่ทั้งหมดก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบกติกาที่เคร่งครัดมากๆ ไม่ใช่การพิจารณาตามกระแสข่าว หรือว่าตามความต้องการจากภายนอกเรือนจำครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมว่ามันก็น่าจะชวนให้เราได้พบคิดกันต่อไปนะครับ ถึงเรื่องความสมดุลที่สังคมพยายามจะสร้างขึ้น ระหว่างการให้โอกาสผู้กระทำผิดได้ใช้ทักษะความสามารถเพื่อการปรับปรุงแก้ไขตัวเอง กับเอ่อความจำเป็นในการรักษาความปลอดภัย
ค่ะ ความเชื่อมั่นของสังคม
ใช่ครับ สร้างความมั่นใจให้สังคม แล้วก็ดำรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของกระบวนการยุติธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของบุคคลที่มีชื่อเสียง หรือเป็นที่รู้จักในสังคมแบบนี้ การปฏิบัติตามกฎเกณฑ์อย่างเท่าเทียม แล้วก็เคร่งครัดเนี่ย ผมว่าเป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ